ครับวันนี้ก็ขอนำทุกท่านมาเที่ยวสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งเป็นสถานีชั้นหนึ่งของทางรถไฟสายใต้ตั้งอยู่บนถนนพระปกเกล้าตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิด การเดินรถไฟครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จากสถานีบางกอกน้อยถึงสถานีหัวหิน รวมระยะทาง สองร้อยสิบสาม กิโลเมตร อาคารที่เห็นในปัจจุบันสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โดยพระพี่ยาเธอกรมพระกำแพงเพชร อัครโยธิน ครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟแห่งกรุงสยาม ซึ่งได้จาก การยกอาคารไม้ที่จะใช้ในสยามรัฐ พิพิธภัณฑ์ณสวนลุมพินีเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แต่ไม่ได้มีการจัดจริง เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสให้เลิกจัดงานดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อาคารสร้างด้วยไม้สถาปัตยกรรมวิกตอเรีย มีลวดลายศิลปกรรมจีน ประดับสวยงามตามเสาค้ำยัน และป้ายไม้สถานีหัวหิน โดยช่างผู้รับเหมาชาวจีน เช่นเดียวกับโรงแรมรถไฟหัวหิน ทางเจ้าที่ของสถานีทำนุบำรุงรักษาอย่างดีและได้รับการพิจารณาคัดเลือกจาก สถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและความสวยงามเป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟ หัวหิน นะครับ ซึ่ง จุดเด่นของสถานีรถไฟหัวหินนี้ก็ยังคง รูปแบบสถานีแบบสมัยก่อนที่สร้างด้วยอาคารไม้นะครับ ที่ทางสถานีนั้นบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อท่านเข้ามาชมแล้วนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยว ได้มายังหัวหินก็ไม่ควรพลาด ที่จะมาถ่ายรูปเช็คอิน ณสถานีรถไฟหัวหินแห่งนี้นะครับ ซึ่ง เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เมื่อท่านมาเที่ยว ท่านก็จะพบนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารที่เรา ที่ชื่อว่าพระพาพระมงกุฎเกล้า เป็นพระพาจตุรมุขสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เดิมมีชื่อว่าพระพาสนามจันทร์ ตั้งอยู่บริเวณสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม พระพาแห่งนี้มีไว้ใช้ในการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เสด็จประทับ ทอดพระเนตรกองเสือป่าและลูกเสือทั่วประเทศทำการฝึกซ้อมยุทธวิธีเป็นประจำทุกปี หลังจากสิ้นสมัยรัชกาลองค์การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้ ทำการรื้อถอนมาเก็บไว้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันนี้คือเป็นสถานที่ สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนั้นไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาถ่ายรูปเช็คอิน ก็คือพระพาพระมงกุฎเกล้านะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในสถานีรถไฟหัวหินเช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็สามารถเดินรอบๆเพื่อเช็คอินนะเพื่อถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งสถานีรถไฟหัวหินก็เป็นระบบสองรางนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาจากกรุงเทพหัวลำโพงหรือสถานีรถไฟบางกอกน้อย ก็สามารถลงมา หรือมาพักเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปที่สถานีรถไฟครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนั้นหลายหลายคนเมื่อเดินทางมาแล้วก็ไม่ควรพลาดครับที่จะมาถ่ายรูปที่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นระฆังที่สำหรับบอกเวลารถไฟเข้ารถไฟออก นี่ก็เป็นเป็นที่นั่งครับ เป็นที่นั่งไม้แบบโบราณครับที่ได้มีตั้งอยู่นะครับ ที่นั่งให้ท่านนั้นได้ได้เลือกนั่งตามใจชอบเมื่อรอรถไฟอยู่นี่ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นป้ายบอกสถานีรถไฟครับ มาจากสถานีห้วยทรายใต้สถานีรถไฟก็คือสถานีหนองแกนะครับ ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนั้นได้ชื่นชมบรรยากาศของสถานีรถไฟหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need Some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want.